สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง RIDE TO SKY วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของหนึ่งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ทรงพลังที่สุดของโลก นั่นคือ USS Ohio SSBN 726 เรือดำน้ำที่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์การป้องปรามนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอหรือ USS Ohio SSBN 726 ถือเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพเรือสหรัฐ และยังเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การป้องปรามนิวเคลียร์ที่สหรัฐสร้างขึ้นในช่วงสงครามเย็น USS Ohio ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นฐานยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ใต้น้ำที่เคลื่อนที่ได้อย่างลับและทรงประสิทธิภาพที่สุด เป็นเรือดำน้ำที่สามารถซ่อนตัวอยู่ใต้มหาสมุทรนานหลายเดือน โดยไม่มีใครสามารถตรวจจับได้ง่ายๆสิ่งนี้ทำให้เรือชั้นโอไฮโอกลายเป็นขุมกำลังเงียบที่ศัตรูไม่อาจมองข้ามได้ USS Ohio เป็นเรือลำแรกของเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอสร้างขึ้นโดยอู่ต่อเรือ Electric Boat ของบริษัท General Dynamics ในรัฐคอนเนตทิคัตเริ่มวางกระดูกหมูในปีค.ศ. 1976 และเข้าประจำการในปีค.ศ. 1981 ลำนี้ถูกตั้งชื่อตามรัฐโอไฮโอของสหรัฐ ซึ่งตามธรรมเนียมแล้วชื่อของเรือดำน้ำชั้นนี้จะตั้งชื่อตามรัฐต่างๆของอเมริกา USS Ohio มีหมายเลขประจำลำคือ SSBN 726 โดยรหัส SSBN นั้นมาจากคำว่า Ship Submersible Ballistic Nuclear ซึ่งหมายถึงเรือดำน้ำติดขีปนาวุธพลังงานนิวเคลียร์ จุดเด่นของ USS Ohio และเรือชั้นเดียวกันทั้งหมดคือขีดความสามารถในการบรรทุกขีปนาวุธพิสัยไกลติดหัวรบนิวเคลียร์ เดิมทีเรือถูกออกแบบมาให้บรรทุกขีปนาวุธ Trident IC-4 จำนวน 24 ลูกต่อมาได้รับการปรับปรุงให้สามารถบรรทุกขีปนาวุธรุ่นใหม่ Trident IID 5 ซึ่งมีพิสัยยิงไกลกว่าความแม่นยำสูงกว่าและสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ MIRV ได้หลายหัวในหนึ่งลูกขีปนาวุธแต่ละลูกสามารถโจมตีเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ในเวลาเดียวกันทำให้ USS Ohio กลายเป็นเรือที่มีพลังทำลายล้างมหาศาล นอกจากขีปนาวุธแล้ว USS Ohio ยังมีตอร์ปิโดขนาด 533 มิลลิเมตรสำหรับการป้องกันตัวเองจากเรือรบหรือเรือดำน้ำฝ่ายตรงข้าม แต่บทบาทหลักของมันไม่ใช่การต่อสู้โดยตรง หากแต่เป็นการซ่อนตัวและรอเวลาที่จะปล่อยขีปนาวุธเมื่อได้รับคำสั่งจากรัฐบาลสหรัฐ ตัวเรือ USS Ohio มีความยาวประมาณ 170 เมตร กว้าง 13 เมตร และมีระวางขับน้ำใต้น้ำราว 18,750 ตันใช้ระบบขับเคลื่อนพลังงานนิวเคลียร์ที่สามารถทำให้เรือดำอยู่ใต้น้ำได้เป็นเวลาหลายเดือน โดยไม่จำเป็นต้องโผล่ขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อเติมเชื้อเพลิง เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ติดตั้งอยู่ทำให้เรือมีพลังงานเพียงพอสำหรับตลอดอายุการใช้งาน ซึ่งอาจยาวนานถึง 30 ปีโดยมีข้อจำกัดเพียงอย่างเดียวคือเสบียงอาหารสำหรับลูกเรือ ลูกเรือของ USS Ohio มีจำนวนประมาณ 155 นายและแบ่งออกเป็น 2 ชุดผลัดคือ Blue Crew และ Gold Crew ระบบผลัดเปลี่ยนนี้ทำขึ้นเพื่อให้เรือสามารถออกปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องโดยแทบไม่ต้องพักยาวนาน ขณะที่ลูกเรือชุดหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ อีกชุดก็อยู่ระหว่างการพักและฝึกซ้อม เมื่อถึงกำหนดก็จะผลัดเปลี่ยนหน้าที่กันทำให้ USS Ohio และเรือในชั้นเดียวกันสามารถออกลาดตระเวนใต้น้ำได้ต่อเนื่องนานหลายสิบปี สภาพความเป็นอยู่ภายในเรือดำน้ำโอไฮโอนั้นค่อนข้างอึดอัด ลูกเรือต้องอยู่ในพื้นที่จำกัดใต้มหาสมุทร แต่ภายในก็ถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีห้องนอนรวมโรงอาหารและพื้นที่พักผ่อนเช่นห้องออกกำลังกายขนาดเล็กรวมถึงระบบควบคุมอากาศที่สามารถหมุนเวียนอากาศและผลิตออกซิเจนจากน้ำทะเลได้ เพื่อทำให้ลูกเรือสามารถอยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานโดยไม่ขาดอากาศหายใจ ภารกิจหลักของ USS Ohio คือการป้องปรามนิวเคลียร์ซึ่งหมายถึงการทำให้ศัตรูไม่กล้าโจมตีด้วยนิวเคลียร์ก่อน เพราะรู้ว่าหากโจมตีสหรัฐยังคงมีขีปนาวุธจำนวนมหาศาลซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ พร้อมที่จะตอบโต้ทันทีกลยุทธ์นี้เรียกว่า Mutually Assured Destruction หรือการทำลายล้างร่วมกันซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสมดุลแห่งอำนาจนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็น เมื่อเวลาผ่านไป USS Ohio และเรือชั้นเดียวกันยังได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบนำร่องระบบควบคุมการยิงระบบสื่อสารที่สามารถติดต่อกับศูนย์บัญชาการได้แม้อยู่ใต้ทะเลลึก และยังรวมถึงการยืดอายุการใช้งานของเรือดำน้ำแต่ละลำทำให้เรือเหล่านี้ยังคงมีประสิทธิภาพแม้ผ่านไปหลายสิบปี ที่น่าสนใจคือหลังจากช่วงปี 2002 เป็นต้นมาเรือดำน้ำชั้นโอไฮโอจำนวน 4 ลำรวมถึง USS Ohio เองถูกปรับปรุงจากเรือดำน้ำติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ SSBN ให้กลายเป็นเรือดำน้ำโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีแบบ SSGN โดยแทนที่แท่นยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์ด้วยขีปนาวุธรอนโตมาฮอคจำนวนสูงสุดถึง 154 ลูกทำให้เรือมีบทบาทใหม่ในการโจมตีทางยุทธวิธี สามารถสนับสนุนการรบในภูมิภาคต่างๆของโลกเช่นการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินของศัตรูในตะวันออกกลาง USS Ohio หลังการปรับปรุงเป็น SSGN จึงกลายเป็นเรือที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ไม่เพียงแต่ใช้ในการป้องปรามนิวเคลียร์ แต่ยังสามารถใช้ในการทำสงครามตามแบบ สนับสนุนกองกำลังพิเศษและปฏิบัติภารกิจลับที่ต้องการความเงียบและการซ่อนตัวสูงสุด สิ่งที่ทำให้ USS Ohio และเรือชั้น Ohio แตกต่างจากเรือดำน้ำชั้นอื่นๆ คือความสมดุลระหว่างพลังทำลายล้างและความสามารถในการอยู่รอด เรือเหล่านี้ถูกออกแบบให้มีความเงียบสูงมาก สามารถหลบหลีกการตรวจจับด้วยโซนาร์และสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานจนศัตรูแทบไม่มีทางคาดเดาตำแหน่งที่แท้จริงได้ การมีอยู่ของ USS Ohio จึงเป็นเหมือนเงามืดที่คอยสร้างแรงกดดันต่อประเทศใดก็ตามที่อาจคิดจะเผชิญหน้ากับสหรัฐ เรือดำน้ำ USS Ohio SSBN 726 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรทางทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม ความลับของยุทธศาสตร์และพลังป้องปรามที่ทำให้โลกยังคงหลีกเลี่ยงสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ได้จนถึงปัจจุบัน สำหรับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา USS Ohio ถือเป็นหนึ่งในทรัพยากรที่มีค่าและสำคัญที่สุด และแม้เวลาจะผ่านมากว่า 4 ทศวรรษแล้ว เรือดำน้ำชั้นโอไฮโอยังคงทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติอย่างเงียบงันใต้น้ำลึก และนี่คือ USS Ohio SSBN 726 เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่เปรียบเสมือนเงาแห่งการป้องปราม ที่คอยปกป้องสหรัฐอเมริกาและรักษาสมดุลแห่งอำนาจในโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่อง RIDE TO SKY เพื่อไม่พลาดเรื่องราวประวัติศาสตร์และเทคโนโลยีทางทหารที่น่าสนใจอีกมากมายครับ